รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะชุมชนเล่าเรื่องวันนี้ เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการออมของผู้สูงวัยในพื้นที่หมู่ 7 ตำบลชะรัด อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุงกันค่ะ ซึ่งที่นี่ก็นับได้ว่าเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีความเข้มแข็ง เพราะสมาชิกที่นี่เขาใช้หลักคุณธรรม 5 ประการในการบริหารกลุ่มนั่นเองค่ะ นั่นคือมีความซื่อสัตย์เสียสละ รับผิดชอบ มีความเห็นอกเห็นใจกัน และไว้ใจซึ่งกันและกัน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนค่ะ ซึ่งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านควนขี้แรด ได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 เดิมมีสมาชิกเพียงแค่ 162 คนค่ะ แต่ปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 520 คน และมีเงินทุนหมุนเวียนกว่า 9 ล้านบาทเลยทีเดียวละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า การบริหารจัดการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่นี่ เขามีหลักการบริหารอย่างไร ติดตามได้ในรายการชุมชนเล่าเรื่องวันนี้พร้อมๆกันค่ะ
ภายใต้การดำเนินงานของกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ที่ส่งเสริมและสนับสนุนในการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน สร้างการมีส่วนร่วม และเป็นแหล่งเงินทุนเพื่อช่วยเหลือ ผู้ที่มีความจำเป็นในการกู้ยืมเงินทุนมาพัฒนาอาชีพ สร้างโอกาส สร้างรายได้แก่คนในชุมชน โดยหน้าที่ที่สำคัญในการดำเนินงานนั้นก็คือ 1. ส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มและสร้างการออมเงินในรูปเงินสัจจะ 2. มีการจัดตั้งคณะกรรมการกลุ่มมาบริหารจัดการเงินกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยมีการปันผลแก่สมาชิก และจัดสรรสวัสดิการแก่คนในชุมชน 3. นำเงินมาลงทุนการทำกิจกรรมเครือข่าย เช่น ศูนย์สาธิตการตลาด โรงสีชุมชน เป็นต้น และ 4. จัดกิจกรรมในการพัฒนาสมาชิกเพื่อเสริมสร้างความรู้ในการพัฒนาอาชีพ โดยได้ดำเนินการภายใต้หลักคุณธรรม 5 ประการคือ ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นอกเห็นใจ และไว้วางใจกัน เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจะสามารถสร้างประโยชน์ได้อย่างมากมาย เช่น ประชาชนมีการออมเงินมากขึ้น ชาวบ้านมีเงินทุนหมุนเวียนในการพัฒนาอาชีพ โดยลดภาระการกู้ยืมเงินจากแหล่งอื่นๆที่ดอกเบี้ยสูง เป็นการเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และชุมชนพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็นั่งอยู่กับที่ปรึกษากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านควนขี้แรดตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะพี่เทิดนมรักนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่เทิดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้อากาศร้อนนิดนึง
อากาศร้อนนิดนึง
เราลุยกันมาในพื้นที่ของตำบลชะรัดเลยค่ะ
ครับใช่ครับ
หลักๆแล้วจริงๆในส่วนของพื้นที่ตำบลชะรัดหมู่ที่7ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็น พี่น้องชาว
พี่น้องชาวมุสลิมและก็ไทยพุทธตำบลชะรัดเรานะครับ มีพี่น้องมุสลิมประมาณ 80% เป็นไทยพุทธประมาณ 20% สำหรับหมู่ที่7เองบ้านควนขี้แรดเนี่ยมีพี่น้องมุสลิมประมาณ
ค่ะ อือฮึ
20% แต่เป็นพี่น้องไทยพุทธอยู่ 80% โดยบ้านควนขี้แรดเรามีทั้งวัดและมัสยิด
ค่ะ อืม
เพราะนั้นพี่น้องไทยพุทธมุสลิมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ
ค่ะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการออมใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหาเรื่องการออมเนื่องจากเรามีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่เป็นต้นแบบที่ดีครับ
<laughs> ค่ะอยากให้พี่เทิดได้เล่านิดนึงค่ะว่าในส่วนของการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านควนขี้แรดเนี่ยค่ะมันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงตั้งชื่อว่าเพื่อการผลิต
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้สำหรับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตก็ต้องขอบคุณ พี่น้องรุ่นป้ารุ่นน้ารุ่นเก่าที่เขามีแนวคิดขึ้นมา เขาตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมายถึงว่าสมัยก่อนเนี่ย พอถึงฤดูผลิต ยางก็ดีนาก็ดีหรือจะผลิตพืชไร่ก็ดีหรือจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาไม่มีทุนรอนพอที่จะไปผลิต
ค่ะ
เขาเลยทุกคนก็จะมารวมเงินกันเพื่อที่จะได้ซื้อปัจจัยการผลิต
อืม
เพื่อที่จะได้ทุกคนที่มีเงินออมเหล่านี้นำเงินไปเพื่อไปเป็นทุนรอนในการผลิตอาชีพการเกษตรที่ตัวเองถนัดนะครับนั่นคือการผลิตนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยกลุ่มก็ได้มีการส่งเสริมการผลิตอยู่เหมือนเดิมแต่ในขณะเดียวกันก็มันมีการขยายวงกว้างขึ้นมีกลุ่มเยาวชนมีกลุ่มผู้สูงวัยมีกลุ่มที่ โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้เนี่ย เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขามีเงินออมตอนเกษียณเยอะๆเนี่ยเขาจะมีความมั่นคงในชีวิตเพราะนั้นหลายคนก็ มีรายได้แล้วก็ปันเงินเลยส่วนหนึ่งว่าเพื่อที่จะมาออมแต่ถ้าจะไปออมที่ธนาคารซึ่งมันอยู่ในเมืองไกลไปก็ ออมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่อยู่ใกล้บ้าน
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะนัดกันทุกวันที่2ทำไมต้องเป็นวันที่2เนื่องจากว่า ทุกคนจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าวันที่2เนี่ยต้องเก็บเงินต้องออมเงินต้องสะสมเงินเพื่อที่จะมาออมให้เท่ากับเดือนก่อนที่เราได้ให้สัจจะกันไว้กับกลุ่ม เลยชื่อว่ากลุ่มสัจจะออมทรัพย์เพื่อการผลิตหมายถึงว่าทุกคนก็มีสัจจะ จะต้องออมให้ได้แต่ต้องทำชำระหนี้ให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทำตามสัญญานั่นคือสัจจะครับ
ค่ะทราบมาว่าในส่วนของกลุ่ม ออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านควนขี้แรดเนี่ยส่วนใหญ่อะสมาชิกจะออมมากกว่ากู้ไหมคะ
เป็นแบบนั้นครับ
<laughs> ค่ะ
ก็หลายที่ที่เงินไม่พอแต่ที่นี่เราเนี่ยปรากฏว่าเราจ่ายเงินกู้ได้จริงๆให้กับสมาชิกประมาณ 60% เอง
ค่ะ
ที่เหลือ 40% เนี่ยก็ต้องนำไปฝากไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรที่สาขากรุงหรา
อืม
เลยมันทำให้รายได้ในแต่ละปีนี้อาจจะไม่เยอะอย่าง
ค่ะ
ปีบัญชี31 ธันวา 66ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ปันผลให้กับสมาชิกเพียง 3% แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่เพราะว่าการที่เราไปฝากเงินกับธนาคารตอนนี้ก็ได้ผลตอบแทนแค่ไม่ถึงบาท
ค่ะ
แต่กับกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยก็ได้ ผลตอบแทนกลับไป3 บาททีเดียวครับ
อืมค่ะตรงนี้เนี่ยพี่เทิดได้มีการ อย่างเช่นการเข้าไปให้ความรู้หรือว่าการแนะนำในกลุ่มของผู้สูงวัยอะค่ะหรือว่ากลุ่มผู้สูงอายุในเรื่องของการออมยังไงบ้างเผื่อว่าแบบบางท่านน่ะเขายังไม่ทราบกิจกรรมของเราที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยค่ะเหมือนเข้าไปเชิญชวนหรือว่าให้ความรู้กับกลุ่มสูงวัยเรื่องการออมยังไงบ้าง
การที่ทางกลุ่มได้ให้ความรู้กับ สมาชิกผู้สูงวัยเนี่ย คือจริงๆแล้วส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าสมาชิกของเราที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีวินัยอยู่แล้วเพียงแต่บอกว่า เป็นไปได้ไหมว่าวันนี้เนี่ยเรามีรายได้100เนี่ยอยากจะออมสักเท่าไหร่ถ้าเขาบอกเขาอยากจะออมสัก10 บาทก็ออมทุก10 บาท ของรายได้100 บาททีนี้พอเขาออมแบบนี้จนติดเป็นนิสัยพอติดเป็นนิสัยปั๊บปรากฏว่าในทุกวันที่2เนี่ย เขาจะมีรายได้ถ้าเขาบอกเขามีรายได้ 3,000 แสดงว่าเขาจะมีออมประมาณ300ซึ่งพอเขาทำแบบนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ย พอทำจนชินทำให้เกิดความมั่นคงแล้วก็ความมั่นใจ ในตัวเองมากขึ้นความมั่นใจในฐานะทางเศรษฐกิจของครอบครัว ทีนี้พอเราพยายามแนะพยายามชี้แนะในช่องทางแบบนี้ พอคนที่หนึ่งเห็นผลคนที่สองเห็นผลเลยมันก็ตามไปเรื่อยก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านควนขี้แรดของเราเนี่ย สมาชิกที่ สูงวัยหรือคนที่50ขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงทางการเงินพอสมควรทีเดียว
ค่ะ
ไม่เหมือนกับวัยรุ่นอาจจะจ่ายเยอะหน่อยแต่ว่า
อืม
พี่น้องที่เป็นสมาชิกที่อายุเขาเยอะๆเนี่ย ค่อนข้างมีความมั่นคงทางการเงิน สามารถที่จะเป็นแบบได้ทีเดียวครับหลายๆคนอย่างน้อยๆเนี่ยประธานที่นี่ก็ถือว่าเป็นต้นแบบในคนมีวินัยทางการเงินที่ดีครับ
อื มค่ะ ในการเก็บออมใช่ไหมคะว่ามีวิธีการยังไงมีหลักการยังไงในการออมและในส่วนของการสมัครสมาชิกล่ะคะพี่เทิดคะอันเนี้ยของเราเนี่ยของหมู่7ก็เลยอยากทราบว่าถ้าต่างหมู่บ้านหรือต่างที่อยู่เนี่ยสามารถจะมาสมัครสมาชิกได้ไหมแล้วการเข้าเป็นสมาชิกต้องมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้าง
ในการเก็บออมใช่ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านควนขี้เลิศเนี่ยคุณสมบัติของสมาชิกที่จะ เข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ย เพียงแต่เบื้องต้นขอให้มีทะเบียนบ้านอยู่ในหมู่ที่7หรือใกล้เคียง ทีนี้ถ้า ถามว่าแล้วถ้าต่างตำบลต่างอำเภอไปได้ไหมอันนั้นได้แต่ว่าต้องผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการซะก่อนเพราะว่า
อื ม
กลัวว่าการติดต่อการสื่อสารจะลำบาก
ค่ะ
กลัวการให้การบริการหลังพูดให้ว่าบริการหลังขายจะไม่ประทับใจเลยยังไม่เปิดรับไปข้างนอกเยอะมาก
อืมๆ อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นหมู่บ้าน หมู่ที่7เองและก็หมู่บ้านใกล้เคียงหรือต่างตำบลก็ได้แต่ว่าอยู่ พื้นที่ติดกันอย่างเงี้ย
ใกล้ๆกัน
อันนี้เขารับอยู่ครับ แต่ว่า
อืม
ในขณะเดียวกันถ้า อายุเขายังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยเขาได้เฉพาะออมเขายังไม่ได้กู้
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขา บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยเขาสามารถใช้บริการได้ทั้งเงินกู้และเงินออมครับ
อืมค่ะและในส่วนของ การที่เราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยมีตรงไหนบ้างไหมคะที่ต้องการเป็นส่วนรวมอย่างเช่น งานฌาปนกิจหรือว่างานบุญหรือว่างานอะไรต่างๆตรงเนี้ยค่ะเรามีการจัดสรรปันส่วนเงินของกลุ่มไปช่วยเหลือยังไงแบบไหนบ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านควนขี้เรศเรามีกองทุนสวัสดิการ
ค่ะ
เรามีการจัดสรรกำไรแต่ละปีเพื่อสนับสนุนสวัสดิการอย่างน้อยๆนี่ก็ เด็กเกิดใหม่ ป่วยนอนโรงพยาบาล หรือถึงแก่กรรมก็จะมีเงินส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปช่วยเหลือกับทายาทคนเหล่านี้ในขณะเดียวกันในเรื่องของสาธารณประโยชน์เช่น
ค่ะ
มีงานปีใหม่งานสงกรานต์หรืออยากจะซ่อมแซมหอประชุมหมู่บ้านก็จะมีเงิน เพื่อของเขาเรียกว่ากองทุนสาธารณประโยชน์
อืม
ที่กลุ่มออมทรัพย์ได้จัดสรรไว้
ค่ะ
ซึ่งก็ปัจจุบันเนี่ยเฉพาะเงินก้อนนี้เพื่อสาธารณประโยชน์ก็มีเงินอยู่หลายหมื่นบาท
อืม
แล้วก็ทุนสำรองตรงนี้ก็ อยู่ในหลักล้านบาทเพราะนั้นค่อนข้างที่จะมั่นคงทีเดียวครับเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของ การช่วยเหลือ สมาชิกการช่วยเหลือชุมชนก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ
แล้วในส่วนของสถาบันทางการเงินอย่างเช่นธนาคารที่เราเอาเงินไปฝากออมเนี่ยค่ะเขามีส่วนเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าดูแลในเรื่องการออมยังไงบ้าง
ตอนนี้ทาง ธกส.เองได้ ให้โปรแกรม เป็นโปรแกรมสำเร็จรูป
ค่ะ
เป็นโปรแกรมออนไลน์ให้ทางกลุ่มเนี่ยมาทดลองใช้
อืม
ก็คาดว่าอีกสักประมาณปีหนึ่งถ้าเมื่อใช้ตอนนี้ขึ้นระบบเสร็จแล้วถ้าใช้แล้วได้ผลเนี่ยก็กลุ่มต่อไปในกลุ่มอาจจะใช้เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยเข้ามาช่วยมากขึ้นในส่วนของการช่วยเหลือด้านอื่นๆก็ในเรื่องของการให้ความรู้ทางการเงิน
ค่ะ
ซึ่งทางธกส.ได้ส่ง เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้กับคณะกรรมการกับสมาชิก อย่างเวลาประชุมใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าที่มาร่วมประชุม
ค่ะ
นะครับ
ท้ายนี้อยากให้พี่เทิดอะค่ะได้ เชิญชวนก็ได้เหมือนอาจจะอย่างเช่นในหมู่7เนี่ยยังมีไม่มาเป็นสมาชิกหรือว่าอาจจะเคยเป็นแล้วออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อว่าอยากมีสมาชิกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการออมอยากให้เชิญชวนนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ทางผมเองในฐานะที่ปรึกษาก็อยากจะเรียนเชิญพี่น้องชาวหมู่ที่7พี่น้องตำบลจรัสที่อยู่ใกล้เคียงตำบลสว่างที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยนะครับ ถ้าสนใจที่จะมาเป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านควนขี้แรดทางเรายินดีครับยินดีให้การบริการแต่ต้องมาปฏิบัติตามเงื่อนไขของกลุ่มซึ่งกลุ่มเราวันนี้เนี่ยเรามีความมั่นคงทางการเงินที่ถือว่าอยู่ในระดับสูงเพราะว่าวันนี้ถ้าเรา ยกตัวอย่างว่าถ้าเราอยากจะ หยุดกลุ่มเสียวันนี้ เราชำระได้รับการชำระหนี้ทั้งหมดเราคืนหุ้นทั้งหมดเนี่ยเราจะมีเงินเหลืออยู่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านครับเพราะนั้นความมั่นคงของเราที่นี่มีเพราะนั้นเชิญชวนครับยินดีให้การต้อนรับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะคะของบ้านควนขี้แรดค่ะที่มีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็มีความมั่นคงทางการเงินเพราะว่าส่วนใหญ่ที่นี่นะคะชาวบ้านจะฝากค่ะไม่ค่อยกู้กันนะคะเหมือนอย่างที่พี่เทิดบอกนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะเราจะไปพูดคุยกับ อีกหนึ่งท่านนะคะทราบมาว่าเป็นหนึ่งท่านที่เป็นตัวอย่างในการออมของผู้สูงวัยของที่นี่เลยทีเดียวละค่ะเดี๋ยวสักครู่ไปพบกันค่ะ
การออมนะครับ ปกติ คนเรานะครับก็เมื่อมีรายได้นะครับก็ต้องมีรายจ่ายนะครับแต่ว่า โดยหลักของการที่จะทำให้มีความมั่นคงในทางการเงินนะครับเงินออมเป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับปัจจุบันนี้นะครับ สมการของการออมนะครับ ก็คือรายได้นะครับลบเงินออมนะครับเท่ากับรายจ่ายนะครับซึ่งเป็นสมการที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เราดูถูกสอนมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับ การออมเงินนะครับเป็นเรื่องของความมั่นคงของครอบครัวของผู้ออมนะครับในกลุ่มของเกษตรกรก็เหมือนกันครับเราธกส.นะครับก็ได้แนะนำนะครับได้ส่งเสริมให้เกษตรกร ได้ออมเงินได้เก็บรักษาทรัพย์ของตัวเองไว้นะครับเพื่อใช้จ่ายในเวลาจำเป็นหรือเพื่อในการลงทุนต่างๆนะครับของครอบครัวนะครับแล้วก็ทีนี้หลักการออมนะครับของธกส.ก็มีผลิตภัณฑ์การออมที่หลากหลายนะครับ เช่นที่ผ่านมานะครับเราจะมีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับซึ่งนอกจากจะได้ออมเงินแล้วนะครับเราก็จะมี รางวัลเล็กๆน้อยให้กับเกษตรกรผู้ฝากเงินนะครับเช่นเมื่อก่อนก็จะเป็นรางวัลรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับปัจจุบันธกส.ก็ยังมีสลากเงินฝากออมทรัพย์ ที่เป็นสลากนะครับมีรางวัลนะครับเงินฝากประเภทมีรางวัลนะครับก็คือลูกค้านะครับทั่วไปนะครับสามารถฝากเงินได้นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้รางวัลทุกเดือนนะครับจะเป็นรางวัลตั้งแต่5ล้าน10ล้าน20ล้านแล้วก็ล่าสุดนะครับเงินฝากสลากถุงทอง60ล้านนะครับแล้วแต่ประเภทของสลากและก็อายุของแต่ละ สลากแต่ละรุ่นนะครับผม ธกส.ก็ได้แนะนำนะครับแล้วก็ ชักชวนลูกค้านะครับให้ ร่วมกันออมเงินนะครับเพื่อความมั่นคงของลูกค้าครับผม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับเป็นการรวมกลุ่มของชาวบ้านในหมู่บ้านในชุมชนนะครับที่ จะรวบรวมเงินกันมานะครับเพื่อที่จะเป็น ทุนส่วนหนึ่งในการประกอบอาชีพของตนเองในครอบครัวนะครับผมคล้ายๆกับการไปกู้เงินนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เขาออมเงินของเขาเองนะครับมีช่วยเหลือในกลุ่ม หมู่บ้านในกลุ่มชุมชนของกันเองครับเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็มีการแบ่งปันกำไรกันด้วย ครับผมที่นี่นะครับ เริ่มกันมาตั้งแต่ปี 35 นะครับซึ่งปัจจุบัน ก็มีความเข้มแข็งมีความเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากเงินแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับปัจจุบันนี้ขึ้นมาเป็นหลัก9ล้านนะครับก็ถือว่าเป็นชุมชนที่เป็นตัวอย่างให้กับที่อื่นได้ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสลิตาสินบัตรค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ของหมู่ที่7ตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะ การออมทรัพย์ตรงนี้มีประโยชน์ก็คือว่าเราสามารถที่จะออมเก็บออมได้เป็นระเบียบในการบังคับตัวเองอะค่ะ ถ้าเราไม่มีการออมตรงนี้ ความรู้สึกของการใช้เงินมันจะไม่เป็นระเบียบ เราได้เงินมาแต่ละครั้ง สมมุติว่าเราได้มาสัก100ก็แบ่งเป็น2ส่วนหรือ3ส่วนในการใช้จ่ายของครอบครัว และอีกส่วนที่เหลือก็ มาฝากไว้ตรงนี้ จุดเริ่มต้นของการออมทรัพย์ตรงนี้ก็คือว่าพี่ หลังจากก่อนหน้านี้ยังไม่มีครอบครัว ก็ยังไม่ได้คิดจะออมอะไร หามาใช้ไป หลังจากที่แต่งงานมีครอบครัวมีบุตร ก็เลยเริ่มจัดการออมให้บุตรก่อน หลังจากที่ว่าพอเปิดใหม่ระยะหลังก็เลยฝากเป็นของตัวเองด้วย การเป็นว่าออมทรัพย์มี2เล่มขึ้นมาของลูกและของตัวเอง ก็ฝากเดือนละ สมุดเล่มละ500ก็ฝากอย่างนี้มาตลอดนะคะ ความรู้สึกว่าการที่เราได้ฝากตรงนี้เราได้มีระเบียบในการเก็บเงิน ถึงมันจะไม่มากแต่ก็เก็บได้ทุกๆปี และก็ มีประโยชน์ที่เวลาเราจะใช้เงินด่วนและอะไรอย่างนี้ การที่มาเบิกเงินไปใช้ก่อนแล้วเราก็ฝากต่ออีก มันทำให้เราไม่เดือดร้อนในการใช้เงินโดยไม่ต้องไปหยิบยืม การออมเงินของพี่ตรงนี้พี่ก็แบ่งแล้ว ส่วนหนึ่งก็คือให้ลูก ส่วนที่สองก็คือไว้ใช้ยามเกษียณอายุโดยที่ไม่ต้องเป็นภาระกับลูกหลานค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญนภาคาวชูค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ของบ้านควนขี้แรดนะคะ หมู่ที่ 7 ตำบลชะรัด อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุงค่ะ ดิฉันเองก็ได้เป็นสมาชิกอยู่ประมาณ 3 ปีอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็ตอนแรกก็สะสมฝากเงินเดือนละ 100 บาทนะคะ เพราะว่าช่วงแรกรายได้ก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่พอไปสักระยะหนึ่งก็ได้ปรับมาเดือนละ 300 บาทนะคะ การออมของดิฉันนะคะก็คือ จากแบ่งจากเงินเดือนนะคะ เงินเดือนส่วนหนึ่งก็ชำระหนี้อะค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็มาฝากนะคะไว้เป็นยามเวลาเราไม่สบายหรือว่าเราแก่ไปอนาคตข้างหน้าค่ะ ดิฉันเองก็อยากฝากให้เพื่อนๆชาวบ้านชาวหมู่ 7 ของเรานะคะ มาฝากเงินออมกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเงินออมตรงนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับพวกเรามากอะค่ะ ดีกว่าเราไป กู้เงินนอกระบบนะคะ แต่ที่นี่นะคะเป็นของเราเองอะค่ะ พูดคุยกันได้กับคณะกรรมการร่วมทำงานนะคะ ดิฉันขอฝากให้ ชาวบ้านในหมู่ที่ 7 ทุกคนนะคะ มาออมเงินกันเยอะๆนะคะ เวลาเรายามเฒ่าแก่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้มีเงินตรงนี้อะค่ะ เก็บไว้ในใช้ในอนาคตของเราต่อไปนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้กล่าวไว้เมื่อตอนต้นๆนะคะว่าเป็นตัวอย่างในการออมของกลุ่มผู้สูงวัยนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มออมทรัพย์บ้านควนขี้แรดตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะตอนนี้นั่งอยู่กับนักการแล้วนะคะนั่นก็คือพี่ประกอบหมัดจันทร์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นประธานกลุ่มเลย
ครับ
แสดงว่าอยู่นาน
ประมาณหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วนะคะค่ะ
หลายปีแล้วครับ
อยากให้พี่ประกอบได้เล่าถึงการออมของตัวเองเลยค่ะ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นประธานด้วย แล้วก็คอยดูแลสมาชิกในกลุ่มด้วย ในฐานะที่เราเป็นประธานเนี่ย เรามองว่าการออมที่เราประพฤติ ปฏิบัติอยู่เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบอย่างยังไงให้กับกลุ่ม สมาชิกบ้าง
การออมของผมคือสมมติได้มาสัก100 บาทผมก็จะเก็บเงินอีกส่วนหนึ่งไว้เพื่อใช้จ่ายในครัวเรือนเก็บออมนะครับไว้ประมาณสัก30 บาทเท่านั้น
ค่ะ
เก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือ จะไม่ยอมใช้หมดอ่ะ ถ้าได้มาเดือนนี้ได้มาสักเท่านั้นเราก็เก็บไว้แล้วก็เอามาออมไว้ที่กลุ่มบ้างให้ฝากธนาคารบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ในฐานะที่เราออมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย พี่ประกอบก็อายุประมาณจะ70แล้วเนาะก็ถือว่าก็เป็นผู้สูงวัยแล้วเป็นสวแล้ว
ครับ
ตรงนี้มองว่าการออมของเราเนี่ยจะช่วยเราในเรื่องของการรักษาพยาบาลเจ็บป่วยยามฉุกเฉินยังไงได้บ้างไหม
ก็ได้ครับ
ค่ะ ยังไงบ้าง
ช่วงเราไม่เจ็บไข้ไม่สบายก็มีเงินที่เราเก็บไว้เนี่ยเราก็เอาไปรักษาตัวได้
ก็ถือได้ว่าในส่วนของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านควนขี้แรดตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มออมทรัพย์ที่มีความเข้มแข็งค่ะ แล้วก็มีกลุ่มของผู้สูงวัยนะคะ ที่เป็นสมาชิกร่วมอยู่ในกลุ่มนี้เป็นจำนวนมากด้วย เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยเขาเริ่มมาจาก การเกษตรนะคะพี่ประกอบก็คือส่วนใหญ่ก็คือประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำสวนทำนาทำไร่เลี้ยงสัตว์นะคะ
ครับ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 
แล้วก็จัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มการออม แล้วก็ได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้นะคะ มีสมาชิก 500 กว่ารายแล้วนะคะ
520ครับ
520 กว่าราย แล้วก็มีเงินทุนหมุนเวียนถึงกว่า 9 ล้านบาท
9 ล้านบาท
ซึ่งถือได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งมากๆเลยทีเดียวนะคะ
9 ล้าน
เพราะส่วนใหญ่เนี่ยสมาชิกเนี่ยจะฝากนะคะ ไม่ค่อยกู้
ครับ
ค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ กลุ่มไหนสนใจก็สามารถที่จะมาศึกษาดูงานในกลุ่มของออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านควนขี้แรดได้ เสียดายค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันพร้อมกับพี่ประกอบต้องลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ